สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moon Mirror Tarot เช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาทำการ random นะคะ random อ่านตามหน้าไพ่ที่เปิดได้เลยนะคะ ในหัวข้อ ข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณนะคะ คืออะไรวันนี้เราจะมาถามไพ่กันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์น่ารักน่ารักเลยนะคะ วันนี้เราจะดูพลังงานของคุณและเขาก่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วยคำถามเลยนะคะ วันนี้จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ ในการสื่อพลังงานนะคะ มาดูว่า ไพ่อยากสื่ออะไรนะคะ ขอดูพลังงานของคุณและเขานะคะ คนละ5ใบนะคะ ขอดูตัวคุณนะคะ ตัวคุณก่อน The Sun นะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ Two of Swords นะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ แล้วก็หกไม้ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็ Justice ชาวราศีตุลนะคะ ถ้าราศีนะคะ สามารถดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตกได้เลยนะคะ ถ้าราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ทุกคนสามารถฟังเป็นแนวทางได้นะคะ ตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ น่ารักสดใสนะคะ ด้วย The Sun นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ แต่ก็เป็นคนที่คิดเยอะ แต่ก็เป็นคนที่ใจดีด้วยเหมือนกันนะคะ เวลามีเรื่องที่ต้อง ให้ตัดสินใจเนี่ย ตัวคุณจะเป็นคนที่คิดค่อนข้างรอบคอบนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็ ดูเหมือนแบบว่าก่อนที่จะตัดสินใจคุณจะไม่ตัดสินใจแบบรวดเร็วนะคะ แต่ตัวคุณจะดูให้รอบด้านก่อนตัดสินใจนะคะ บางที่มันก็อาจดูเหมือนว่าคุณลังเลนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่เลยนะคะ คือคุณแค่ไม่อยากให้การตัดสินใจทุกเรื่องหรืออะไรก็ตามเนี่ย ไม่อยากให้มันไปทำร้ายใครนะคะก็เลยคิดเยอะ คิดค่อนข้างเยอะก่อนที่จะตัดสินใจนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เวลาที่ตัวคุณตั้งเป้าหมายที่จะทำอะไรนะคะ คุณมักจะทำสำเร็จเสมอเลยนะคะ เป็นคนที่คนรอบข้างมองว่าคุณมีของนะคะ หรือว่าเป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้างนั่นเองนะคะ มีตัวคุณนะคะ มีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติแบบที่ไม่ต้องพูดเยอะคนก็ดูออกนะคะ แล้วคุณได้ราชินีไม้เนี่ย ซึ่งมันบ่งบอกว่าตัวคุณมีเสน่ห์ที่แรงมากๆ แล้วก็มีออร่าของความที่มีแบบ พลังบวกนะคะ ซึ่งตัวคุณจะดึงดูด คนรอบข้างโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะคะเสน่ห์แรงมากๆนะคะ เพราะคุณเป็นคนที่อบอุ่นแล้วก็ ดูน่าคุยน่าเข้าหานะคะ แล้วก็มีคนแอบชอบคุณด้วยนะคะ เพราะว่าตัวคุณดูมั่นใจนะคะ แต่ในความมั่นใจนี้คุณกลับดูแบบว่าเป็นคนใจดีนะคะก็เลยทำให้มีคนอยากเข้าหานะคะ คุณเป็นคนที่เวลารักใครนะคะ คุณจะรักจริงมากๆนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าโดนเอาเปรียบนะคะ คุณก็จะถอยทันทีเหมือนกันนะคะ และในตอนนี้นะคะ คุณอยู่ในช่วงที่เริ่มกลับมามีไฟในตัวเองนะคะ มีกลับมามีไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ เริ่มกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นนะคะ หลังจากที่คุณเคยลังเลแล้วก็หมดไฟไปก่อนหน้านี้นะคะ เป็นพลังงานของคุณนะคะ เป็น energy ของคุณนะคะเดี๋ยวดูของเขาต่อเลยนะคะ สัก5ใบนะคะ ขอเปิดครบก่อนนะคะ ตัวเขานะคะ มี ราศีกันย์พฤษภมังกรนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เด่นเลยจะเป็นชาวราศีกันย์ พฤษภมังกรนะคะ ตัวเขานะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บขออนุญาตปรับกล้องก่อน ตัวเขานะคะเขาเป็นคนที่ ตัวเขานะคะเขาคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะภายนอกดูเข้มแข็งแต่ว่าข้างในอ่ะมีแต่ความกดดันนะคะด้วย10ไม้นะคะ เป็นคนที่รักจริงนะคะแต่ไม่พูดเยอะนะคะถ้าเขาแสดงออกว่าเขาสนใจน่ะนั่นมันแปลว่าเขาคิดไว้ก่อนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำเล่นๆไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะคะถ้าเขาแสดงออกว่าเขาสนใจแล้วมันหมายถึงว่าเขาน่ะคิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะแต่ตัวเขานะคะเป็นคนที่เวลามีปัญหาน่ะเขามักจะนิ่งนะคะนิ่งเงียบไม่เปิดใจทันทีนะคะเพราะว่ากลัวเสียหน้านะคะกลัวเสียหน้ากลัวเสียศักดิ์ศรีนะคะตัวเขาเองในช่วงนี้นะคะเขาพยายามที่จะ ควบคุมทุกอย่างในชีวิตให้มันดูนิ่งนะคะแม้จะมีความเครียดหรือภาระอยู่เบื้องหลังนะคะแต่ตัวเขาก็ไม่ค่อยแสดงออกนะคะมันทำให้ คุณและเขาน่ะมันทำให้คุณน่ะดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นักนะคะ คือตัวเขา ดูนิ่งดูมั่นคงนะคะดูเหมือนโอเคแต่จริงๆแล้วน่ะข้างในใจเขานะคะคือแบกไว้เยอะมากๆเยอะสุดๆเลยนะคะ เป็น energy ของเขานะคะประมาณนี้นะคะแล้วเขาอยากบอกคุณว่าอะไรคะข้อความจากเขานะคะวันนี้ถามไพ่กันสัก5ใบนะคะ Temperance 8ไม้ The Emperor Judgment The Devil นะคะ ตัวคุณและเขานะคะความสัมพันธ์นะคะเป็นความรู้สึกที่แรงนะคะทั้งรักทั้งดึงดูดนะคะ คือเหมือนดูทั้งผูกพันแต่ก็มีความอีโก้นะคะ มีจังหวะที่นิ่งๆกันไปนะคะเพราะต่างคนต่างพยายามที่อยากจะควบคุมเกมควบคุมความสัมพันธ์นี้นะคะมีความอยากเอาชนะกันอยู่นะคะมันคือรักที่มีบทเรียนนะคะ ถ้าคุณสองคนใจเย็นนะคะ แล้วก็เปิดใจทั้งคู่เนี่ย คุณจะมีโอกาสกลับมาเติบโตนะคะ เหมือนความสัมพันธ์นี้เนี่ยใช้คำว่ากลับเพราะว่ามันมีความนิ่งๆกันสักพักแล้วนะคะ แต่ตามหน้าไพ่นะคะ ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังนิ่งหรือยังยึดติดหรืออยากที่จะ ใช้อารมณ์มาคุมความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือว่าอยากเอาชนะเนี่ย มันจะวนกลับไปเหนื่อยเหมือนเดิมอีกนะคะ ตามหน้าไพ่อะแล้วข้อความจากเขานะคะ เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมเลยนะคะ แค่เขาไม่กล้าพูดออกมาตรงๆนะคะ บางทีเขาอาจจะดูนิ่งๆนะคะ ดูควบคุมตัวเองเก่งนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยข้างในเขานะคะ มันมีคุณอยู่ตลอดเลยนะคะ เขาแค่พยายามไม่ให้ความรู้สึกนั้นเนี่ยมันเยอะจนเกินไปนะคะ ตัวเขานะคะอยากบอกคุณว่าเขานะอยากคุยอยากเคลียร์นะคะ อยากให้ทุกอย่างมันกลับมาดีนะคะ แต่ก็กลัวว่ากลับมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเดิมอีกนะคะ ทุกๆครั้งที่เขาคิดจะปล่อยความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือคิดจะปล่อยคุณเนี่ยเขาก็จะกลับมารู้สึกอีกเหมือนเดิมนะคะ เหมือนความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลยังไม่ให้จบนะคะ เขาเลยยังอยู่ตรงนี้เสมอเลยนะคะ ถึงแม้มันจะเงียบก็ตามนะคะ เขาก็ยังแอบมองคุณอยู่เสมอเลยนะคะ แค่ตอนนี้เนี่ยตัวเขานะคะอยากรักษาความนิ่งแล้วก็ศักดิ์ศรีไว้ก่อนนะคะ เพราะไม่อยากให้ดูอ่อนแอในสายตาคุณนะคะ เพราะ The Emperor นี้ความอีโก้ติดมาแน่นอนค่ะ มีความเป็นอีโก้นะคะ เหมือนตัวเขาคนนี้นะคะ มีความรู้สึกมากแต่ ก็เลือกที่จะนิ่งนะคะ เพราะว่ากลัวเสียศักดิ์ศรีนะคะ ด้วย The Emperor นี้แน่นอนนะคะ แล้วนิ่งเพราะอะไรคะ นิ่งเพราะอะไรความสัมพันธ์นี้ 5 ดาบ The Fool 5 ถ้วย จากหน้าไพ่นะคะ คุณสองคนเนี่ยนิ่งกันมาสักพักเหมือนที่บอกไว้ก่อนหน้านี้เลยนะคะ นิ่งมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้คุณทั้งสองฝ่ายนะคะ อยู่ในช่วงเงียบเพราะไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดีนะคะ คือไม่รู้จะพูดยังไงนะคะ ตัวเขาน่ะน่าจะนิ่งเพราะมีอะไรค้างคาในใจนะคะ แต่ก็ไม่ยอมพูดออกมาให้คุณได้รู้นะคะ ส่วนตัวคุณน่ะก็นิ่งเพราะว่า ก็รอดูว่าเขาจะขยับตอนไหนนะคะ คือเขาจะขยับก่อนไหม จะทักก่อนไหมประมาณนี้นะคะ มันก็เลยยังอยู่ในจังหวะที่รอเวลามากกว่าที่จะปิดจบนะคะ ตามหน้าไพ่คุณสองคนยังไม่ได้จบกันนะคะ แต่มันอยู่ในช่วงที่รอดูท่าทีรอเวลานะคะ ตามหน้าไพ่เขาจะกลับมานะคะ เพราะว่าเขาคิดถึงคุณนะคะ กลับมาแต่ว่าไม่ได้รวดเร็วนะคะ กลับมาแบบช้านะคะ สัญญาณที่จะรู้ว่าเขาทักมาเขากลับมาเนี่ย สัญญาณเบาๆนะคะ ก็คือเขาจะมีการส่งข้อความหาคุณนะคะ แบบอ้อมๆนะคะ ไม่ได้แสดงออกแบบตรงๆนะคะ จะมีการทักทาย ทักทายมานะคะ เหมือนแบบอยากรู้ว่า คุณน่ะยังเปิดใจให้เขาอยู่ไหมนะคะ แล้วการกลับมารอบนี้เนี่ยมันจะมีความจริงใจนะคะ แต่ก็กล้าๆกลัวๆอยู่ในความรู้สึกของเขานะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือถ้าตัวคุณนะคะ ตัวคุณเองที่ดูคลิปนี้เนี่ย ถ้าคุณยังแข็งหรือนิ่งเหมือนเขานะคะ คุณสองคนมันมีความเหมือนกันนะคะ ก็คือต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างอยากควบคุมความสัมพันธ์นี้ต่างอยากที่จะเอาชนะกันนะคะ คุณก็รอให้เขาทักมา ตัวเขาก็คือก็นิ่งไปเพื่อจัดการตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าต่างฝ่ายต่างนิ่งอ่ะความสัมพันธ์นี้มันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะคะ ก็คือแบบ กลับไป toxic เหมือนเดิมต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างอยากเอาชนะนั่นเองนะคะ แต่ถ้าตัวคุณนะคะ เริ่มหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเริ่มเปิดใจเบาๆก่อนนะคะ ไม่เอาชนะกันในความสัมพันธ์นะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะมีความจริงใจแล้วก็เดินหน้าต่อได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนข้อความที่เขาอยากส่งถึงคุณนะคะ เขาอยากบอกว่าเขาอยากกลับมานะคะ เขามีความคิดถึงนะคะ แล้วก็แอบมองคุณอยู่เสมอเลยนะคะ ถ้า ตามหน้าไพ่นะคะ ถ้าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินต่อนะคะ มันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมที่จะเปิดใจแล้วก็ยอมลดอีโก้มานะคะ ซึ่งตามหน้าไพ่ต้องเป็นฝ่ายคุณนะคะ เพราะว่าตัวเขานะมัน The Emperor อีโก้มากค่ะ ถ้าคุณอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินหน้าต่อนะคะ คุณต้องเป็นฝ่ายยอมนะคะ ยอมในที่นี้คือ ยอมเปิดใจนะคะเหมือนถ้าเขานิ่งมา เราก็ต้องแสดงออกให้เขาอะเห็นว่าเราแบบ อยากกลับไปนะคะ อยากมีความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ก็จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ทุกคน ก็ขอให้ทุกคนรับแต่พลังงานที่ดีๆไปนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังมากๆเลยนะคะ เจอกันใหม่ในหัวข้อหน้าคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในทุกๆวันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ